รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
English Social Life ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม อี พี สิบสาม กลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ติวเตอร์ตูนนะคะ คนเดิมเลย วันนี้ติวเตอร์นะคะ มาพร้อมกับหัวข้อที่น่าสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ the weather หรือสภาพอากาศนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลยค่ะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปสู่เนื้อหาสนุกๆกันค่ะ ไปเลยค่ะ ขอให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ เพื่อใช้ตอบคำถามทั้งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง How many days will have the maximum temperature? A. One day. B. Two days. C. Three days. D. Four days. ข้อที่สอง What will the weather on Saturday be like? A. Sunny. B. Partly cloudy. C. Mostly sunny. D. Thunderstorms.
ติวเตอร์นะคะจะพาทุกคนมารู้จักกับดินฟ้าอากาศกันค่ะ วันนี้นะคะอยากจะบอกเลยค่ะว่าในโลกของเราในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีสภาพอากาศที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเรายังสามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ที่มีความใกล้เคียงหรือเหมือนกันในแต่ละประเทศได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ shower shower คำนี้ไม่ได้แปลว่าอาบน้ำนะคะ แต่แปลว่าฝนตกปรอยๆค่ะ คำต่อมานะคะคำว่า windy windy แปลว่าลมแรงค่ะ ต่อเลยนะคะ scattered scattered แปลว่าฝนตกเป็นหย่อมๆค่ะ ถัดมานะคะคือคำว่า stormy stormy คือมีพายุนะคะ หรือว่าพายุเข้า ถัดมานะคะคำว่า foggy foggy แปลว่ามีหมอกนะคะ ซึ่งบ้านเรานานๆนะคะ ถึงจะได้เห็นทีหนึ่ง ถัดมานะคะคำว่า thunderstorm thunderstorm แปลว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ คำต่อมาเลยนะคะคำว่า cloudy cloudy แปลว่ามีเมฆมากค่ะ ถัดลงมา sunny sunny แปลว่ามีแดดนะคะ หรือว่าแดดแรง ต่อไปอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องดินฟ้าอากาศแต่เป็นปรากฏการณ์ตามตามธรรมชาติมากกว่านะคะคำว่า sunrise sunrise แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะคำต่อมาคือคำว่า sunset sunset แปลว่าพระอาทิตย์ตกค่ะ สำหรับการวัดอุณหภูมินะคะ เราก็จะนิยมใช้สองคำนี้ค่ะคำแรกคือคำว่า maximum maximum คือปริมาณที่สูงที่สุดนะคะ ต่อมาคือคำว่า minimum minimum คือปริมาณที่ต่ำสุดค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะติวเตอร์อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะลองจินตนาการดูสิคะว่าอากาศที่เราพบเจอในบริเวณแถวๆบ้านเราหรือในประเทศเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะเราจะได้สามารถเอาประโยคเหล่านี้นะคะที่ติวเตอร์จะบอกต่อไปนี้ค่ะเอาไปปรับใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ You should stay at home when it's shower. You should stay at home when it's shower. แปลว่าคุณควรจะอยู่บ้านนะถ้าฝนมันตกปรอยๆข้อต่อมาค่ะ It's windy so you shouldn't go out. It's windy so you shouldn't go out. มันลมแรงมากเลยคุณไม่ควรจะออกนอกบ้านนะ ข้อต่อมานะคะ It's scatter rain you may have a cold. It's scatter rain you may have a cold. แปลว่าฝนตกเป็นหย่อมๆนะคะคุณสามารถที่จะเป็นหวัดได้ ข้อต่อมาเลยนะคะ I'm afraid it's stormy today. I'm afraid it's stormy today. แปลว่าฉันเกรงว่าวันนี้มันจะมีพายุเข้านะคะ ถัดมาเลยนะคะ I can't see anything outside because it's foggy. I can't see anything outside because it's foggy. ฉันไม่สามารถเห็นข้างนอกได้เลยเพราะว่ามีหมอกหนามากเลยล่ะ ต่อมานะคะ Black clouds cause thunderstorm. Black clouds cause thunderstorm. แปลว่าเมฆสีดำนะคะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟ้าฝนคะนองได้ค่ะ ต่อมาเลยค่ะ It's cloudy today. It's cloudy today. แปลว่าวันนี้นะคะมีเมฆมากเลย และข้อสุดท้ายนะคะ If it's sunny tomorrow we will go on a picnic. If it's sunny tomorrow we will go on a picnic. แปลว่าถ้าพรุ่งนี้มีแดดนะคะหรือว่าอากาศดีพวกเราเนี่ยก็จะไปปิกนิกกันค่ะ ต่อไปนะคะติวเตอร์ได้รวบรวมนะคะประโยคที่จะสามารถทำให้นักเรียนเนี่ยจำและเอาไปใช้ได้เลยทันทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับประโยคแรกค่ะ How beautiful a sunrise it is. How beautiful a sunrise it is. แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นมันช่างสวยอะไรขนาดนี้นะ ต่อมาเลยนะคะ I have never seen such a beautiful sunset. I have never seen such a beautiful sunset. แปลว่าฉันไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกสวยงามอย่างนี้มาก่อนเลย ต่อมานะคะ The maximum of temperature today is forty-two Celsius. The maximum of the temperature today is forty-two Celsius. แปลว่าอุณหภูมิที่สูงที่สุดนะคะสำหรับวันนี้จะอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนะคะ The minimum of temperature yesterday was twenty-eight Celsius. The minimum of temperature yesterday was twenty-eight Celsius. สภาพอากาศนะคะ หรืออุณหภูมิที่ต่ำที่สุดสำหรับเมื่อวานเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซลเซียสค่ะ สำหรับกิจกรรมถัดมานะคะ ติวเตอร์อยากให้ทุกคนฝึกอ่านพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วก็ฝึกตอบคำถามจากตัวอย่างข้อมูลนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ North cool with isolated thunder showers. Northeasterly winds fifteen to thirty kilometers per hour. Temperature min twenty-two Celsius, max thirty-two Celsius. ภาคเหนือ อากาศเย็นและมีฝนฟ้าคะนอง ความเร็วลมทางตะวันออกเฉียงเหนือคือ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส ตัวอย่างถัดมานะคะ Northeast cool with isolated light rains. Northeasterly winds fifteen to thirty-five kilometers per hour. Temperature min twenty Celsius, max thirty-three Celsius. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นและมีฝนเล็กน้อย ความเร็วลมทางตะวันออกเฉียงเหนือคือ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ติวเตอร์นะคะ มีคำถาม สาม ข้อ ให้พวกเราลองฝึกตอบคำถามจากข้อมูลนี้กันนะคะ ข้อหนึ่ง What's the weather like in the north? What's the weather like in the north? สภาพอากาศทางภาคเหนือเป็นแบบไหน ข้อสอง Is it rainy in the northeast? Is it rainy in the northeast? มีฝนหรือไม่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อสาม Which region has the maximum temperature? Which region has the maximum temperature? ภาคไหนมีอุณหภูมิสูงที่สุด เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ ติวเตอร์จะเฉลยคำถามที่เพิ่งถามไปนะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะว่ามีใครที่จะตอบใกล้เคียงกับติวเตอร์บ้างหรือเปล่า เรามาดูกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรก What's the weather like in the north? คำตอบก็คือ It's cool with isolated thunderstorms. แปลว่าอากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ คำถามคือ Is it rainy in the northeast? คำตอบก็คือ Yes, it is. หมายความว่าใช่ค่ะ มันมีฝนตกนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ Which region has the maximum temperature? คำตอบนะคะก็คือ northeast ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะติวเตอร์อยากให้ดูตัวอย่างบทสนทนาสองบทนะคะ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลยค่ะ It's an ugly day today. I know, I think it may rain. It's the middle of summer. It shouldn't rain today. That would be weird. Yeah, especially since it's ninety degrees outside. I know, it would be horrible if it's rained and it was hot outside. Yes, it would be. I really wish it wasn't so hot every day. Me too. I can't wait until winter. I like winter too, but sometimes it gets too cold. I'd rather be cold than hot. Me too. เรามาดูคำแปลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ It's an ugly day today. วันนี้ดูแย่มากเลย I know, I think it may rain. ฉันรู้ ฉันคิดว่าฝนอาจจะตกนะ It's the middle of summer. It shouldn't rain today. นี่กลางฤดูร้อนนะ ฝนไม่น่าตกเลย That would be weird. น่าประหลาดจังเลยอะ Yeah, especially since it's ninety degrees outside. ใช่ โดยเฉพาะตอนที่ข้างนอกอากาศ เก้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ I know it would be horrible if it rained and it was hot outside. ฉันรู้มันต้องแย่มากแน่ ถ้าฝนตกแล้วก็อากาศข้างนอกร้อน Yes, it would be. ใช่ ไม่ดีแน่ I really wish it wasn't so hot every day. ฉันอยากให้ทุกวันไม่ร้อน Me too. I can't wait until winter. เหมือนกัน ฉันรอฤดูหนาวไม่ไหวแล้ว I like winter too, but sometimes it gets too cold. ฉันก็ชอบฤดูหนาวเหมือนกัน แต่บางครั้งมันก็หนาวเกินไป I would rather be cold than hot. ฉันชอบหนาวมากกว่าร้อน Me too. ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างบทสนทนาที่สองกันค่ะ Hi, isn't it the snow great? I've been playing in it all morning. Yes, new snow makes everything look very pretty and white. Snow is nice at the start, but when it's turning to slush, it gets nasty. Maybe, but this is the first time I have ever seen snow. It's great. Do you ever have snow in Thailand? No, we never have snow. It's too hot. So this might be fun? Yes, very fun. I stayed up late last night watching the snowstorm. Then this morning the sky was clear and the sun was shining on the new snow. That was good to see.
เรามาดูคำแปลกันเลยนะคะ จากบทสนทนาที่สองค่ะ Hi, isn't the snow great? I've been playing in it all morning. สวัสดี หิมะที่นี่ดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ฉันเล่นหิมะตลอดช่วงเช้าเลย Yes, new snow makes everything look very pretty and white. ใช่ หิมะที่ตกใหม่ๆ ทำให้ทุกอย่างดูสวยแล้วก็ขาวไปหมด Snow is nice at the start, but when it's turning to slush, it gets nasty. หิมะสวยตอนแรกๆ แต่พอมันกลายเป็นโคลนมันดูสกปรกมากๆ Maybe, but this is the first time I have ever seen snow. It's great. อาจจะใช่ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นหิมะ มันสวยมาก Do you ever have snow in Thailand? เธอมีหิมะที่ประเทศไทยไหม No, we never have snow. It's too hot. ไม่มี เราไม่มีหิมะ มันร้อนเกินไป So this must be fun. งั้นมันก็น่าสนุกดีใช่ไหมล่ะ Yes, very fun. I stayed up late last night watching the snowstorm. ใช่ สนุกมาก ฉันอยู่จนดึกเพื่อดูพายุหิมะ Then this morning the sky was clear and the sun was shining on the new snow. That was good to see. เมื่อเช้านี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งมากเลย แล้วพระอาทิตย์ก็ส่องไปที่หิมะที่ตกใหม่ มันสวยมากๆ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่สาม แต่ว่าตัวอย่างที่สามค่ะ ไม่ใช่บทสนทนานะคะ แต่ว่าเป็นรายงานสภาพอากาศค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูกันเลย Weather reporter. Welcome to the weather forecast. Now, let's see what the weather is like today. In the north of the country, it's very windy and cold. There is a chance of some rain too, so don't leave home without your umbrella. The temperature is around ten centigrade. In the east, it's rainy all day today, I'm afraid. There may be a thunderstorm in the afternoon. The temperature is a bit higher, at around thirteen degrees. In the west and the middle of the country, the weather is dry, but cloudy. So no rain for you, but it is quite windy and the temperature is just ten degrees. The south of the country has the best weather today. It's cloudy most of the time, but sunny this afternoon. The temperature is around fifteen degrees.
เป็นไงกันบ้างคะ เข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวติวเตอร์จะพาไปดูคำแปลภาษาไทยค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Weather Reporter รายงานสภาพอากาศ Welcome to the weather forecast. Now, let's see what the weather is like today. ยินดีต้อนรับสู่การพยากรณ์อากาศ ตอนนี้เรามาดูกันว่าอากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง In the north of the country, it's very windy and cold. There is a chance of some rain too, so don't leave home without your umbrella. The temperature is around ten centigrade. ในตอนเหนือของประเทศจะมีลมแรงและอากาศเย็น มีโอกาสที่จะมีฝนบางส่วนด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าออกจากบ้านโดยไม่มีร่มพกไปด้วย อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบ องศา In the east it's rainy all day today, I'm afraid. There may be a thunderstorm in the afternoon. The temperature is a bit higher at around thirteen degrees. ภาคตะวันออก ฉันเกรงว่าจะมีฝนทั้งวันในวันนี้ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองในตอนบ่าย อุณหภูมิค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศา In the west and the middle of the country, the weather is dry, but cloudy. So no rain for you, but it is quite windy and the temperature is just ten degrees. ในภาคตะวันตกและภาคกลางของประเทศนั้นอากาศแห้ง แต่มีเมฆมาก ดังนั้นจะไม่มีฝน แต่ว่าลมค่อนข้างแรงและอุณหภูมิอยู่ที่ สิบ องศา The south of the country has the best weather today. It's cloudy most of the time, but sunny this afternoon. The temperature is around fifteen degrees. ภาคใต้ของประเทศมีอากาศดีที่สุดของวันนี้ มีเมฆมากตลอดทั้งวันและมีแดดในตอนบ่าย อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้อมูลวันนี้แน่นเลยใช่ไหมคะ ติวเตอร์ก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆ คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ คราวนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะไปดูเฉลยคำตอบสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขอให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ เพื่อใช้ตอบคำถามทั้งข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ห้า เลยค่ะ คำถามข้อที่ หนึ่ง How many days will have the maximum temperature? A. One day. B. Two days. C. Three days. D. Four days.
เฉลยคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ คำถามว่า How many days will have the maximum temperature? มีกี่วันคะที่อุณหภูมิจะสูงที่สุด ข้อ A one day หนึ่งวัน ข้อ B two days สองวัน ข้อ C three days สามวัน หรือข้อ D four days สี่วัน เฉลยนะคะ ก็คือข้อ C ค่ะ มี สาม วันนะคะ หรือว่า three days นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง What will the weather on Saturday be like? A. Sunny. B. Partly cloudy. C. Mostly sunny. D. Thunderstorms. สำหรับข้อที่สองนะคะ คำถามก็คือ What will the weather on Saturday be like? แปลว่าอากาศจะเป็นอย่างไรในวันเสาร์นะคะ ข้อ A นะคะ sunny มีแดดนะคะ มีแดดดีเลย ข้อ B partly cloudy มีเมฆบางส่วน ข้อ C mostly sunny พื้นที่ส่วนมากนะคะ มีแดด ข้อ D thunderstorms มีพายุฟ้าฝนคะนองค่ะ เฉลยสำหรับข้อที่สองนะคะ ใครตอบข้อ B ยินดีด้วยค่ะ partly cloudy ก็คือมีเมฆบางส่วนนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม What date will it rain most? A. November second. B. November third. C. November fourth. D. November fifth. เฉลยนะคะสำหรับข้อที่สาม What date will it rain most? วันที่เท่าไหร่ที่จะมีฝนตกมากที่สุดค่ะ ข้อ A November second สอง พฤศจิกายน B November third สาม พฤศจิกายน C November fourth สี่ พฤศจิกายน D November fifth ห้า พฤศจิกายน เฉลยก็คือข้อ A ค่ะ วันที่ สอง พฤศจิกายนค่ะ ข้อที่สี่ What day will have the minimum temperature? A. Friday. B. Saturday. C. Sunday. D. Monday.
คำถามข้อที่สี่นะคะ What day will have the minimum temperature? วันไหนที่อุณหภูมิจะต่ำสุดค่ะ ข้อ A นะคะ Friday วันศุกร์ B Saturday วันเสาร์นะคะ C Sunday วันอาทิตย์ และ D นะคะ Monday วันจันทร์ คำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ถ้าดูจากรูปจะเห็นเลยว่าคำตอบก็คือข้อ B วันเสาร์นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า What days will have the same weather? A. Tuesday and Wednesday. B. Thursday and Friday. C. Sunday and Monday. D. Monday and Saturday. และคำถามสุดท้ายนะคะ คำถามข้อที่ห้า ถามว่า What days will have the same weather? วันไหนบ้างที่สภาพอากาศนั้นจะมีเหมือนกันเลยนะคะ ช้อยที่เราได้มานะคะ ข้อ A Tuesday and Wednesday วันอังคารและวันพุธ B Thursday and Friday วันพฤหัสบดีและวันศุกร์ C Sunday and Monday วันอาทิตย์และวันจันทร์ D Monday and Saturday วันจันทร์และวันเสาร์ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ C ค่ะ วันอาทิตย์และวันจันทร์นั่นเองค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของ อี พี นี้ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้แล้วก็สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษกับติวเตอร์ตูนนะคะ วันนี้ค่ะ English Social Life ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม และก็ติวเตอร์ตูนนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ